รายการ Talk About Movie ในคลิปนี้จะมาแนะนำหนังน่าสะสม และเรื่องน่ารู้ก่อนชมภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องวิ่งสู้ฟัดหรือ PoliceStory 警察故事 ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นสายพันธุ์ฮ่องกงระห่ำโลกที่น่าสะสมและเหมาะสมสำหรับคอหนังแอคชั่นที่จะหามาเก็บไว้ในชั้นสะสม ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของจูโตหรือบิ๊กจูเป็นพ่อค้ายาเสพติดและธนบัตรปลอมที่ตำรวจฮ่องกงต้องการตัวมากที่สุด เขาเปิดไนท์คลับและบริษัทค้าเงินตราเพื่อบังหน้าและทางตำรวจได้สืบทราบมาว่าจะมีการส่งมอบเฮโรอีนครั้งใหญ่ จึงวางแผนจับตัวบิ๊กจูกับพวกลูกน้อง แต่แผนกลับตาลปัตรและผิดพลาดทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้กลายเป็นการดวลปืนครั้งใหญ่ระหว่างแก๊งบิ๊กจูและเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้บิ๊กจูจนมุมและถูกจับตัวในที่สุด บิ๊กจูถูกจับตัวโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างจ่าเฉินหรือจ่ากุ๊กกู ในขณะเดียวกันทางบิ๊กจูก็พยายามติดสินบนจ่าเฉิน แต่จ่าเฉินไม่รับสินบน เพราะจ่าเฉินเป็นตำรวจที่มีอุดมการณ์มุ่งมั่นไม่กินสินบน บิ๊กจูจึงโดนจับและขึ้นศาล แต่ทว่าพยานหลักฐานในการเอาผิดบิ๊กจูนั้น มันอ่อนไปบิ๊กจูจึงรอดตัว ส่วนทางตำรวจก็ไม่นิ่งนอนใจ จึงต้องการตัวเลขาบิ๊กจูคือเซรีน่าฟังมาเป็นพยานในการขึ้นศาลเอาผิดกับบิ๊กจูและให้บิ๊กจูมารับโทษให้ได้ เพราะเซรีน่าฟางเธอกุมความลับและเส้นทางการเงินของบิ๊กจู จ่าเฉินเจียจิหรือจ่ากุ๊กกูจึงพยายามออกตามหาเซรีน่าฟังเพื่อนำตัวเธอมาขึ้นศาลและคุ้มกันเธอเพื่อเป็นพยานเอาผิดกับบิ๊กจูให้จงได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาดูมารับชมกันที่บ้านกันนะครับ เรื่องน่ารู้ก่อนชมภาพยนตร์ ด้วยความเป็นภาพยนตร์แอคชั่นในตำนานของภาพยนตร์ชุดวิ่งสู้ฟัดหรือ PoliceStory 警察故事 แบบไม่ใช้ตัวแสดงแทนของเฉินหลง จึงทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จไปทั่วโลกอย่างมาก และฉากเสี่ยงตายแบบเสี่ยงตายจริงๆของเฉินหลงในภาพยนตร์ยังถูกบันทึกไว้ในโลกภาพยนตร์ว่าฉากเสี่ยงตายในวิ่งสู้ฟัดหรือ PoliceStory เนี่ยคือฉากเสี่ยงตายที่หวาดเสียวที่สุด เท่าที่เคยมีการสร้างภาพยนตร์แอคชั่นออกมา และฉากเสี่ยงตายที่มีคนกล่าวถึงจนถึงปัจจุบันคงหนีไม่พ้น ฉากที่เฉินหลงโหนเสากลางห้างสรรพสินค้าดังในเกาลูน ที่ร้อยไปด้วยสายหลอดไฟประดับเสา ลงมาแบบบ้าระห่ำไม่เกรงกลัวความเจ็บปวดที่จะตามมา เพื่อให้ภาพในภาพยนตร์ออกมาสมจริงที่สุด เมื่อเขาตกลงมารอยบาดแผลที่ใบหน้าของเขา นั่นคือแผลจริงๆที่ไม่ได้ใช้เมคอัพแต่อย่างใด ทำให้นักแสดงและทีมงานทุกคนถึงกับลุ้นระทึกและเป็นห่วงเขาแทบใจหาย สรุปการถ่ายทำในวันนั้น ผ่านพ้นไปด้วยดี และฉากนี้ได้ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ภาพยนตร์เรื่องวิ่งสู้ฟัดหรือ PoliceStory 警察故事 ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า นำแสดงโดย เฉินหลง จางมั่นอี้ หลินชิงเสีย บิลลี่ตงเปียว ถังเจิ้นเหยี่ย ออกแบบการต่อสู้และฉากแอคชั่น และกำกับการแสดงโดยเฉินหลงหรือแจ็คกี้ชาน วันที่ออกฉายครั้งแรกคือ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หรือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า สำหรับท่านที่คลิกเข้ามาชมรายการแล้ว ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมติดกระดิ่ง เพื่ออัปเดตข่าวสารของทาง Talk About Movie Channel ดูหนังฟังเพลงแล้ว ยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส ดูหนัง ดูละครแล้วย้อนมองดูตัวเราเอง ชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลยิ่งนัก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ